ดิมิทรี เพสคอฟ โฆษกรัฐบาลรัสเซียระบุในวันศุกร์ว่าพร้อมที่จะมีการพูดคุยด้านความมั่นคงกับสหรัฐ แต่ว่าในการพูดคุยในนั้นจะต้องมีเรื่องของบทบาทการเข้าไปข้องเกี่ยวโดยตรงของสหรัฐในยูเครนครับ เพสคอฟกล่าวในงานแถลงข่าวการแถลงข่าวผ่านทางโทรศัพท์ครับว่าการพูดคุยดังกล่าวถือว่ามีความจำเป็นอย่างมากเพราะว่าปัญหากำลังพอกพูนขึ้นและมีหลายปัญหาที่เกี่ยวข้องกับสถาปัตยกรรมด้านความมั่นคงของโลกโดยความเห็นของโฆษกรัฐบาลเครมลินมีขึ้นหลังถูกถามว่ามีความเป็นไปได้หรือไม่ที่รัสเซียจะพูดคุยกับสหรัฐในประเด็นความเสี่ยงด้านอาวุธนิวเคลียร์นอกจากการพูดคุยในเรื่องความขัดแย้งของยูเครน ด้านเลขาธิการองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้ครับเยนสโตลเทนเบิร์กตอบโต้เพสคอฟว่าการที่ชาติตะวันตกส่งอาวุธให้ยูเครนป้องกันตนเองนั้นไม่ถือเป็นการเข้าไปข้องเกี่ยวโดยตรงในความขัดแย้ง ด้านทำเนียบขาวประกาศในวันพฤหัสบดีว่ายูเครนจะจะขออภัยครับทำเนียบขาวประกาศในวันพฤหัสบดีว่าจะเร่งรัดให้ยูเครนได้รับจรวดป้องกันทางอากาศเป็นประเทศแรกหลังต้องเผชิญการโจมตีด้วยโดรนและจรวดของรัสเซียในช่วงข้ามคืนในหลายพื้นที่ซึ่งสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างด้านพลังงานทางจอห์นเคอร์บี้โฆษกสภาความมั่นคงทำเนียบขาวก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าจรวดภาคพื้นดินสู่อากาศรุ่น Patriot และ นาแซมส์จะถูกจัดส่งให้ยูเครนก่อนหน้าชาติอื่นที่ทำการสั่งซื้อโดยกล่าวถึงเหตุโจมตีข้างต้นเช่นกันครับ ด้านยูเครนทำการตอบโต้การโจมตีของรัสเซียในวันศุกร์โดยมุ่งเป้าไปที่โรงกลั่นน้ำมันอาคารเรดาร์และศูนย์ข่าวกรองในพื้นที่ตอนใต้ของรัสเซียและพื้นที่ไครเมียที่ถูกยึดครองไปก่อนหน้านี้โดยกองเสนาธิการของรัฐบาลเคียฟกล่าวว่ายูเครนโจมตีอาคารเก็บเชื้อเพลิงและสารเคมีในแคว้นทามบอฟรวมถึงคลังน้ำมันในสาธารณรัฐปกครองตนเองอาดิเกยาทางตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซียด้วยและทางรัสเซียก็รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายจากการโจมตีดังกล่าวและสามารถทำลายโดรนของยูเครนได้หนึ่งร้อยสิบสี่ลำครับโดยอูเครนเนโกผู้ให้บริษัทผู้ให้บริการด้านพลังงานระดับชาติของยูเครนกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าการโจมตีโรงไฟฟ้าโดยรัสเซียได้สร้างความเสียหายอย่างรุนแรงให้กับโรงไฟฟ้าในหลายเขตปกครองและทำให้มีคนงานบาดเจ็บสามคนโดยก่อนหน้านี้ในเดือนมิถุนายนประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนกล่าวว่าการโจมตีของรัสเซียทำลายความสามารถในการผลิตไฟฟ้าของยูเครนไปถึงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วครับคุณนพรัตน์
ครับยังอยู่ที่ประเด็นของสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนนะครับในช่วงกว่า สอง ปีที่ผ่านมา ชาติตะวันตกพยายามขอร้องให้เกาหลีใต้ส่งอาวุธของตนไปช่วยยูเครนรับมือกับการรุกรานของรัสเซีย โดยมีความเชื่อว่าความช่วยเหลือโดยตรงจากรัฐบาลกรุงโซลจะเป็นสิ่งที่มีบทบาทสำคัญในการต้านมอสโกครับแต่ว่าทางเกาหลีใต้ปฏิเสธมาโดยตลอดจนกระทั่งรัสเซียและเกาหลีเหนือขยับมาใกล้ชิดกันในสัปดาห์นี้ครับ เกาหลีใต้ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ผลิตอาวุธชั้นนำของโลกให้เหตุผลว่าการส่งอาวุธของตนไปยังยูเครนอาจทำให้รัสเซียใช้อ้างเพื่อขยายความร่วมมือทางทหารกับเกาหลีเหนือซึ่งพยายามพัฒนาอาวุธล้ำสมัยเพื่อพุ่งเป้ามายังกรุงโซลนะครับโดยการประเมินสถานการณ์เช่นนั้นก็อาจจะใช้ไม่ได้แล้วนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเดินทางเยือนกรุงเปียงยางและพบกับคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือก่อนที่ทั้งสองจะลงนามในสนธิสัญญาความร่วมมือทางทหารกันโดยผู้นำมอสโกยังส่งสัญญาณความพร้อมที่จะส่งอาวุธให้เปียงยางด้วย การประกาศความร่วมมืออย่างเป็นทางการของสองประเทศนี้ก็ทำให้ผู้สังเกตการจำนวนมากประหลาดใจครับเพราะหลายคนคิดว่ามอสโกน่าจะเพียงต้องการหาประโยชน์ระยะสั้นจากเปียงยางเท่านั้นขณะที่รัฐบาลประธานาธิบดียุนซุกยอแห่งเกาหลีใต้ก็รู้สึกเดือดกับเรื่องนี้ไม่น้อยนะครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
ในการแถลงข่าวเมื่อวันพฤหัสบดีครับชางโฮจินที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติเกาหลีใต้โจมตีการทำสนธิสัญญารัสเซียเกาหลีเหนือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศและบอกด้วยว่ารัฐบาลกรุงโซลจะกลับมาพิจารณาว่าจะยกเลิกการตัดสินใจห้ามการส่งอาวุธร้ายแรงให้กับยูเครนหรือไม่นะครับ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่รัฐบาลหัวอนุรักษ์นิยมของประธานาธิบดียูนส่งสัญญาณว่าอาจตัดสินใจเปลี่ยนแปลงนโยบายเกี่ยวกับยูเครนแต่ว่าท่าทีล่าสุดนี้ก็ดูมีความจริงจังกว่าครั้งก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดครับ อันดรีนิโคลาเอนโกสมาชิกรัฐสภายูเครนซึ่งเป็นอดีตนักการทูตประจำสถานทูตยูเครนในกรุงโซลบอกกับ วี โอ เอ ว่าตนเชื่อว่าคำแถลงล่าสุดของกรุงโซลชี้ให้เห็นถึงความพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายที่ว่านี้แล้วโดยกล่าวว่านี่ไม่ใช่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของผมแต่เป็นความคาดหวังของเจ้าหน้าที่ยูเครนที่มองว่าในเวลานี้เกาหลีใต้จะเปลี่ยนแปลงนโยบายของตนจริงๆเพื่อจะส่งอาวุธยุทโธภัณฑ์ไปยังยูเครนในแบบที่เปิดเผยและโดยตรงด้วย ศาสตราจารย์เลฟเอริกอีซี่จากมหาวิทยาลัยอีฮวากล่าวว่าการที่ปูตินลงนามในสนธิสัญญาความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านกับคิมจองอึนชี้ให้เห็นว่าความพยายามจำกัดตัวเองของเกาหลีใต้ไม่สนับสนุนยูเครนนั้นแทบไม่มีความหมายอะไรเลยสำหรับมอสโกครับ ที่ผ่านมาเกาหลีใต้ในฐานะประเทศผู้ผลิตอาวุธที่มีขนาดใหญ่อันดับเก้าของโลกจัดส่งอาวุธให้ยูเครนผ่านบุคคลที่สามเช่นสหรัฐและโปแลนด์เท่านั้นนะครับ โชฮันบอมนักวิจัยอาวุโสจาก Korea Institute for National Unification เห็นด้วยกับความเห็นของนักวิเคราะห์หลายรายว่าการจัดส่งอาวุธของเกาหลีใต้ให้ยูเครนจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมในสงครามยูเครนรัสเซียโดยกล่าวว่าอาวุธของเกาหลีเหนือนั้นไม่ได้ช่วยให้รัสเซียดำเนินการทำสงครามได้มากแต่อาวุธของเกาหลีใต้อาจเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ทั้งหมดของความขัดแย้งนี้ได้เลยนะครับคุณเยี่ยมยุทธ